สวัสดีครับ ผมบิวตี้นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 9 มกราคมนะครับ 2566 วันนี้ เห็นเป็นกล้อง DSLR เนาะกับรูปถ่าย 4 รูปนะครับอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ อีกไม่กี่วันนี้นะครับ วันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นวันเด็กนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็จะเอารูปถ่ายของตัวเองตอนเด็กๆเนี่ยมาลงนะครับในโซเชียลในเฟซบ้างใน หรือทำเป็นคลิปลงใน TikTok บ้างนะครับ แต่ว่ารูปที่ถ่ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถ่ายด้วยกล้องมือถือก็อาจจะทำให้คุณภาพของรูปเนี่ยมัน drop ลงไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการสแกนรูปนะครับ ให้ได้คุณภาพสูงที่สุดนะครับ ซึ่งการสแกนรูปเนี่ยผมก็จะสแกนด้วยกล้อง DSLR นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะได้คุณภาพของรูปที่ดีกว่าถ่ายด้วยกล้องมือถือนะครับโอเค กล้องที่ผมใช้วันนี้เนาะก็เป็น Canon EOS นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 1300D นะครับ โลโก้รุ่นมันเคยมีเนาะแต่ว่ามันหลุดหายไปละ แล้วก็ เลนส์นะครับ เลนส์เป็นเลนส์ EFS 18-55 USM Mark II นะครับ ก็เป็นเลนส์รุ่นเก่าเลย คือตัวเนี้ยมันเคยมีเลนส์ kit ของมันอยู่แหละ แต่ว่าผมถอดเลนส์ kit ขายไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปหาเลนส์ตัวอื่นมาใช้หมุนเวียนไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาอยู่ที่ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ มาเริ่มกันเลยเนาะขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้ผมตั้งกล้องไว้ที่โหมด M นะครับ เดี๋ยวจะเปิดกล้องก่อนนะครับ เปิดกล้องแล้ว ทีนี้พอมาถึงโหมด M มันจะตั้งค่ายังไงล่ะโอเค เดี๋ยวผมจะ เปิดแฟลชนะครับ เปิดแฟลชแล้วก็หมุนเลนส์ไปที่ระยะ 55 มิลนะครับอย่างนี้ แล้วก็ ตั้งค่า F เนาะค่า shutter speed ที่เป็น1:125 นี่คือเราจะไม่ปรับนะครับ เราจะปรับแค่ F อย่างเดียว เพราะว่า speed เนี่ยมัน sync กับแฟลชอยู่แล้วโดยอัตโนมัตินะครับ ก็กดปุ่ม AV บวกลบที่มันเป็นรูปถังขยะเนี่ยเนาะมันเป็นปุ่มสำหรับลบรูปเนี่ย ก็กดค้างไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนฟันเฟืองไปทางขวา อย่างนี้นะครับ หมุนให้เป็นค่า F ที่แคบสุดนะครับ จากนั้น เราก็จะเลือกรูปถ่ายมารูปหนึ่งเนาะ หลายคนคงงง เฮ้ยมันนี่เหรอบิวตี้ตอนเด็ก เฮ้ยคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
คนที่บอกรักฉันมากที่สุด เธอคนที่ฉันนั้นเคยเชื่อใจไม่คิดเลย
แน่นอนครับคนเดียวกันครับ แต่ว่าวันเวลามันเปลี่ยนไปทำให้ คนเรามันก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะ หัวใจอย่าเปลี่ยนก็แล้วกัน ถ้ายังรักคนเดิม <laughs> แหมหวานนะเนี่ยโอเค ก็จากนั้นนะครับ เราก็ มองเข้าไปใน Viewfinder นะครับ ตัวนี้มันมี Live View เนาะแต่ว่า Live View ของผมเนี่ยมันเสียนะครับ เปิดแล้วมัน Error 30โอเค จากนั้นนะครับ เล็งเข้าไปในช่องมองใน Viewfinder นะครับ จากนั้นโฟกัส แล้วก็กดถ่าย อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูรูปก่อนแล้วกันเนาะ แม่งพอถือกล้องมือเดียวนี้อะไรก็ลำบากไปหมดเลย ประมาณนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป สแกน เดี๋ยวเราจะไปปรับแต่งต่อในคอมนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะขอถ่ายรูปที่เหลืออีก3รูปนะครับโอเค เดี๋ยวเจอกันในคอมครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา ทำการสแกนไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาปรับแต่งรูปกันนะครับ ผมจะใช้เป็นอันนี้นะครับ Photoshop แล้วหลังจากนั้นผมก็จะคลิกที่ไฟล์นะครับ จากนั้นคลิกที่ Open แล้วผมก็จะเลือกรูปนะครับผมเอารูปนี้แล้วกันนะครับ รูปแรก หลังจากที่รูปขึ้นมาแล้วนะครับ เวลาที่เราจะ crop ตัดนะครับ เราต้องคลิก ไอตัว crop ตัดอันนี้ค้างไว้นะครับ แล้วเราก็เลือกที่ perspective crop tool นะครับ คือเป็นการ crop ตัดแบบ perspective ก็คือจะไม่มีอัตราส่วนที่ตายตัวสามารถ crop ตัดได้เป็นมุมอิสระนะครับ จากนั้นผมก็จะคลิกที่มุมของรูปนะครับ ทั้ง4มุม จากนั้นก็ลากเมาส์นะครับ ไปที่อีกมุมหนึ่งแล้วก็ คลิกนะครับ แล้วก็ไปที่อีกมุมหนึ่ง แล้วก็คลิก จนครบ4มุมนะครับ พอครบ4มุมปั๊บ เราก็กด enter นะครับ หลังจากกด enter แล้ว ขั้นตอนต่อไป ผมจะคลิกที่ เลือกรูปแบบสี่เหลี่ยมก่อน อันนี้ผม ไม่ได้จะทำอะไรนะครับ แค่ ป้องกันไม่ให้ไอตัว crop ตัดตรงนี้ทำงานต่อนะครับ จากนั้นเราก็ปรับที่ เราก็คลิกที่ image นะครับ แล้วก็คลิกที่ auto contrast นะครับแหมพูดผิดบ่อยเหลือเกิน แล้วก็ auto color จากนั้นนะครับก็คลิกอีกรอบหนึ่งแล้วก็คลิกที่ image size นะครับ แล้วก็ปรับ ขนาดของรูปนะครับ พิกเซลของรูปให้ตรงตามไฟล์ต้นฉบับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาดไฟล์ต้นฉบับนะครับ คือ 5184 คูณ 3456 ผมก็จะ ปรับเป็นขนาด ตามนี้เลยนะครับ 5184 แล้วก็ 3456 แล้วก็ enter นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็ save as นะครับ การเซฟนี่ผมจะไม่เซฟทับไปที่ไฟล์ต้นฉบับนะครับ ผมจะเซฟเป็นไฟล์ใหม่ไปเลย ผมเปลี่ยนชื่อใช้เป็น 0001 นะครับ แล้วก็กด enter จากนั้นพอขึ้นจอแบบนี้ปั๊บก็กด enter อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยรวมเนี่ยรูปก็โอเคนะครับ แต่ว่ามันยังติดโทนสีฟ้าๆอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปปรับต่อใน ACDC นะครับ ผมจะปิดอันนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวทำรูปต่อไป ทำเหมือนเดิมนะครับทำไปเรื่อยๆ ทำเหมือนกันนะครับ แต่รู้สึกว่ามันยังมี เส้นสีขาวๆติดมาหน่อยนะครับ ผมก็จะกด Ctrl A นะครับ กด Ctrl A จากนั้นก็คลิกไปที่ Edit แล้วก็เลือก Transform นะครับ แล้วก็คลิกที่ Warp จากนั้นก็ค่อยๆดึงรูปขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เพื่อลบขอบสีขาวที่ติดมานะครับ จากนั้นกด Enter แล้วก็หลังจากนั้น ปรับ Auto Contrast Auto Color นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ Image Size นะครับ ก็จะใช้เป็นขนาดพิกเซลตามรูปต้นฉบับเลยนะครับ 5184 แล้วก็ 3456 Enter ก็คือจะใช้เป็นขนาด เหมือนกับเมื่อกี้นี่เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ Save as ก็เหมือนกับรูปเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่ save ทับไฟล์ต้นฉบับนะครับ save เป็นไฟล์ใหม่ อันนี้ก็จะเป็น 0002 นะครับ แล้วก็กด Enter แล้วเราก็ทำแบบนี้นะครับ ซ้ำไปเรื่อยๆสำหรับรูปที่เหลือนะครับ
พูดอะไรก็ไม่ค่อยฟัง อยู่คนเดียวไม่ชอบที่เสียงดังคนแบบนี้ยิ่งต้องระวัง บางวันรักอีกวันเฉยชาสะใจที่อีกคนมีน้ำตาถ้ามีแฟนแบบนี้นะไม่มีสายังจะดีกว่า ทุกครั้งที่เธอหอบรักที่พังมา ใจของฉันก็เจ็บเห็นเธอเสียน้ำตา ได้แต่บอกเธอว่า
โโอเคครับ หลังจากที่เราทำรูปใน Photoshop เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูไฟล์รูปหลังจากที่ทำเสร็จนะครับ ว่าเป็นยังไง ผมก็จะไปที่ Drive D นะครับ คลิกที่ Drive D แล้วก็คลิกที่รูปแรกนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าเป็นยังไง รูปนี้นะครับ อันนี้รูปแรกนะครับ อย่างที่บอกตอนที่ทำเมื่อกี้นี้นะครับ ว่า รูปเนี่ยยังติดโทนสีฟ้าๆอยู่นะครับ ผมก็จะ ทำการ develop นะครับ ก็คือคลิกไปที่ develop ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะลดโทนสีฟ้านะครับ จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้โปรแกรมมันโหลดก่อน มาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็คลิกไปที่ tone curve นะครับ จากนั้น เราก็จะเลือกสีนะครับ มันจะเป็น RGB นะครับ เราจะลดโทนสีฟ้าแล้วก็คลิกไปที่ B นะครับ แล้วเราก็คลิกตรง สามเหลี่ยม สีเทาตรงกลางนะครับ คลิกค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปทางขวา จะเห็นนะครับว่าโทนสีฟ้าเนี่ยมันลดลงนะครับ แต่ว่า จะสังเกตนะครับว่า มันยังมีโทนสีเขียวติดอยู่ เราก็คลิกไปที่ G นะครับ B ก็คือ blue เนาะสีฟ้า G ก็คือ green สีเขียว แล้วก็ ลดโทนสีเขียวลงมาอย่างนี้นะครับ แค่นี้เราก็รู้สึกแล้วนะครับว่าโทนสีเนี่ยเป็นธรรมชาติแล้วนะครับ เราก็กด Done นะครับ แล้วก็ save อย่างนี้นะครับ แล้วรูปต่อไปนะครับ รูปนี้ ก็ยังรู้สึกว่ายังติดโทนสีฟ้าอยู่นะครับ ก็ develop ทำเหมือนกันกับเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็คลิกที่ tone curve นะครับ เราจะลดโทนสีฟ้า เราก็คลิกไปที่ตัว B นะครับ แล้วก็คลิกที่สามเหลี่ยมสีเทาตรงกลางเนี่ยค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปทางขวา อันนี้รู้สึกว่าโทนสีฟ้าลดลงไปแล้วนะครับ เราก็กด Done นะครับ แล้วก็ save แล้วก็มาดูรูปต่อไปนะครับ แต่ว่ารูปนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะติดโทนสีฟ้าหนักกว่า2รูปเมื่อกี้นี้นะครับ ผมก็จะทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องปรับเยอะหน่อย ไปที่ tone curve นะครับ และ ก็คลิกตรง อ๋อนี่มันเป็นตัว B แล้วเราก็คลิกตรงสีเทาสามเหลี่ยมสีเทาตรงกลางเนี่ยค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปทางขวา โทนสีฟ้าลดลงแล้ว แต่ว่ารู้สึกมันยังออกเขียวๆอยู่ ผมก็จะลดโทนสีเขียวลงมานะครับ คลิกไปที่ G แล้วก็คลิกสามเหลี่ยมสีเทาตรงกลางแล้วก็เลื่อนไปทางขวา นะครับ โอเค แค่นี้ผมก็รู้สึกว่าโทนสีเนี่ยเป็นธรรมชาติแล้วนะครับผมก็จะคลิกที่โดนแล้วก็เซฟ เหมือนกับ2รูปเมื่อกี้นี้เลย รูปสุดท้ายนี่ผมรู้สึกว่าโทนสีเนี่ยมันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมจะไม่ปรับไม่ทำอะไรนะครับ ก็คือจบแค่นี้นะครับ รูปนี้ก็คือโทนสีโอเคแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องปรับแล้ว ผมก็จะปิดโปรแกรมเลยนะครับ ครับสำหรับการสแกนรูปถ่ายเก่าๆหรือว่ารูปถ่ายของเราตอนเด็กๆด้วยกล้อง DSLR ที่ผมทำให้ดูในวันนี้นะครับ ก็มันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือว่าเราจะได้ไฟล์รูปนะครับที่คุณภาพดีกว่าถ่ายด้วยกล้องมือถือนะครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือว่า ขั้นตอนเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับในการปรับแต่งรูปนะครับ อาจจะยุ่งยากน่ารำคาญสำหรับบางคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ไฟล์รูปที่มีคุณภาพดีเลยนะครับ ก็แนะนำให้ทำอย่างที่ผมทำในวันนี้ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมบิวตี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ